และแล้วชาววาโนะคนนี้ก็ได้วันที่แสนสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้ง หลังจากที่ทุกข์ทนทรมานมากกว่า ยี่สิบ ปี จากการปกครองของไคโดและโอโรจิ แต่ตอนนี้พวกเขามีน้ำกิน มีอาหารกินจนอิ่มท้อง ด้วยการปกครองของโชกุนคนใหม่ ฉันจะเป็นโชกุนของวาโนะคุนิให้ได้เลย
เอกน้อย เดซู
ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็ถูกปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด นะครับผมสำหรับเนื้อหาของตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของวาโนะคุนิแล้วก็โชกุนคนใหม่นะครับผมต่อจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่เดนจิโร่นี่ได้แนะนำตัวโชกุนคนใหม่ที่กำลังจะเดินออกมาจากกลุ่มควันนั้นพร้อมกับเหล่าขุนพลเก้าปอกดาบแดงบางส่วน ซึ่งคนที่เดินออกมาจากเงานั้นนะครับก็คือโชกุนคนใหม่ของวาโนะคุนินั่นก็คือโคซึกิโมโมโนสุเกะนั่นเอง ซึ่งพวกชาวเมืองนะครับต่างก็พากันตกใจเมื่อเห็นโมโมสุเกะนั้นอยู่ตรงหน้า ซึ่งในตอนนี้นะครับโมโมสุเกะนี่ก็มีร่างกายเป็นผู้ใหญ่โดยมีผมยาวแต่อายุก็ยังคงเป็นแปดขวบเหมือนเดิม ซึ่งโมโมะก็ได้พูดกับพวกชาวเมืองพูดเรื่องต่างๆพูดปราศัยนั่นนี่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับโมโมะนี่ก็ได้ขึ้นเป็นโชกุนของวาโนะคุนิอย่างเป็นทางการ โดยจะมีกล่องข้อความขึ้นเพื่อเป็นการยืนยันว่าหลังจากนี้โมโมะจะกลายเป็นโชกุนแห่งวาโนะคุนิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดกลับมาที่โอทามะมีการย้อนอดีตพูดถึงเรื่องพลังของโอทามะว่าพลังดังโงะของโอทามะนั้นจะมีฤทธิ์อยู่ได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ยามาโตะซึ่งเธอได้เข้ามาแนะนำตัวกับสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางว่าฉันชื่อโคสกิโอเด้งฉันจะขอเข้ากลุ่มนี้ ซึ่งเมื่อพวกกลุ่มหมวกฟางได้ยินอย่างนั้นนะครับก็มีบางคนที่ค่อนข้างที่จะดีใจ แต่บางคนนี่ก็ถึงกับตกตะลึงที่ยามาโตะนั้นจะขอเข้ากลุ่มด้วย ก็มีเพียงสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับสำหรับเนื้อหาของสปอยสั้นๆของมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด นะครับผมก็มารอดูกันนะครับว่าลูฟี่เนี่ยจะรับยามาโตะเข้ากลุ่มด้วยหรือเปล่า เพราะว่าความฝันของยามาโตะอีกเรื่องนึงนะครับก็คือการที่จะออกไปจากวาโนะคนนี้เพื่อที่จะออกไปผจญภัยเหมือนกับที่โอเด้งเคยทำแล้วในตอนนี้นะครับยามาโตะนี่ก็คงจะไม่ได้สนใจพ่ออย่างไคโดแล้วล่ะเท่ากับตอนนี้นะครับยามาโตะนี่ยังไม่มีที่ไปหรือว่าอาจจะไม่ได้อยากอยู่ที่วาโนะคนนี้แล้วก็ได้ก็มารอดูกันนะครับว่ากลุ่มหมวกฟางจะได้สมาชิกเพิ่มเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่า ซึ่งถ้าได้ยามาโตะเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มก็จะทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่ๆเพราะว่ายามาโตะครับเป็นหนึ่งคนที่มีความแข็งแกร่งมากๆส่วนอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องพลังดังโงะของโอทามะที่มีฤทธิ์อยู่ได้เพียงแค่หนึ่งเดือนแล้วหลังจากนั้นพวกที่กินผลสมายได้สติกลับคืนมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ มันก็ต้องจัดการอะไรก่อนหน้านี้อีกหรือเปล่า หรือว่าพวกนั้นจะแปรพักมาอยู่ในฝั่งของโอทามะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามันจะจัดการกับพวกนี้ยังไง แต่ก็น่าจะเป็นเนื้อหาที่มันจะลงตัว มันก็คงจะไม่ขัดแย้งมาต่อสู้อะไรกันสักเท่าไหร่หรอก อันนี้เป็นการคาดเดาโดยส่วนตัวของผมเองนะครับผมไงก็รอติดตามกันในตัวอัปเดตตัวเต็มนะครับผมจะได้เนื้อหาที่เข้มข้นกว่านี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ